น้ำปานะในตอนเย็นแล้วก็ มาใส่บาตรทำบุญตอนเช้าบุญใดกุศลใดที่คณะสงฆ์ได้ประพฤติปฏิบัติในการเดินทางก็ขอให้พี่น้องญาติโยมได้มีส่วนในบุญในกุศลด้วยทุกบุญทุกอย่างทุกก้าวย่างในการเดินทางให้มีความสุขความเจริญให้สุขภาพแข็งแรง อายุโทภารโททิโตวันนโทปฏิภาณโทสุขะสทาตาเมทาวีสุขังโสอธิคาชติอายุยาสวาพลังวันนังสุขันจะปฏิภาณโททีฆายุยัสสวาโหติยะสยันโทปปะชติ สาธุ ขอนิมนต์นะครับ